สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องคาเวอร์วันนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กับสุดยอดนวัตกรรมยานยนต์ทางทหารที่เป็นผลงานการพัฒนาโดยทีมงานวิศวกรชาวไทยอย่างเต็มรูปแบบ รถถังต้นแบบยุคใหม่ที่รวมความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและกลยุทธ์ไว้ในคันเดียวรถถังที่ได้รับชื่อเสียงระดับนานาชาติ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือ แฮนูแมนสไตร์หนุมานสไตร์รถถังไทยแห่งปี 2026 ที่เปลี่ยนเกมสนามรบในอนาคต แฮนูแมนสไตร์ได้รับการออกแบบโดยทีมงานนักพัฒนาในโครงการร่วมระหว่างกรมยุทธการทหารบก กับภาคเอกชนในไทยที่มีความเชี่ยวชาญด้านระบบอาวุธและเทคโนโลยีขั้นสูง โดยการพัฒนารถถังคันนี้ใช้เวลามากกว่า 5 ปีตั้งแต่การวิจัยทดสอบระบบต้นแบบจนถึงการประกอบผลิตภัณฑ์จริงการออกแบบนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากหนุมาน วีรบุรุษในรามเกียรติ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเร็วและพลังอันยิ่งใหญ่จึงไม่แปลกใจเลยที่รูปร่างและชื่อของมันจะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครหยุดได้ เมื่อพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของแฮนูแมนสไตร์สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนคือโครงสร้างที่หนาแน่นและหนักแน่น ตัวถังผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนสตีล และโลหะผสมไทเทเนียม ซึ่งช่วยให้มีความทนทานสูงต่อกระสุนเจาะเกราะ รวมถึงระบบป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด หรือระเบิดแสวงเครื่องที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นถนน ระบบเกราะนั้นประกอบด้วยหลายชั้น ทั้งแบบป้องกันแรงกระแทก Composite Armor และเกราะปฏิกิริยา Reactive Armor ที่สามารถลดแรงทะลวงจากหัวรบจรวดหรือกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ แฮนูแมนสไตร์มาพร้อมกับระบบล้อแบบตีนตะขาบรุ่นใหม่ที่สามารถปรับแรงดันลมและระดับยกตัวได้โดยอัตโนมัติ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านพื้นผิวที่ขรุขระหรือโคลนลึกได้อย่างมั่นคง โดยยังคงรักษาความเร็วได้ในระดับสูง และสามารถปีนพื้นที่ลาดชันถึง 60 องศา และลุยน้ำลึกได้ถึง 1.5 เมตร โดยไม่ต้องใช้ระบบเสริมใด ๆ เลย ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากในหมวดหมู่รถถังยุคใหม่ทั่วโลก ด้านขุมพลังแฮนูแมนสไตร์ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 12 สูบให้กำลังสูงสุดถึง 1,650 แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้รถถังคันนี้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในพื้นที่ทุรกันดารที่มีอุปสรรคสูงยังสามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ต่ำกว่า 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบส่งกำลังเป็นแบบอัตโนมัติขั้นสูง 7 สปีดที่ควบคุมโดยสมองกล AI ทำให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ตามสภาพภูมิประเทศโดยอัตโนมัติ ลดภาระของผู้ขับและช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ระบบอาวุธ Hanuman Strike ติดตั้งปืนใหญ่กล KALYPSO 125 ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนธรรมดา จรวดนำวิถีไปจนถึงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง โดยมีกล้องเล็งแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือกลางคืน พร้อมระบบป้องกันตัวอัตโนมัติแบบล้อมรอบ 360 องศาที่สามารถตรวจจับจรวดนำวิถีที่ยิงมาจากศัตรู และสั่งการยิงสวนกลับได้ในทันทีด้วยระบบยิงเลเซอร์และกระสุนสกัดแบบความเร็วสูง แอป นอกจากนี้ยังมีป้อมปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่ด้านบนสำหรับต่อสู้กับทหารราบหรือโดรนบินต่ำ ระบบทั้งหมดสามารถควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสภายในห้องควบคุม ซึ่งได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานง่าย รองรับการทำงานของลูกเรือเพียง 3 คนเท่านั้น ได้แก่ผู้ขับผู้บังคับการและพลยิงซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพมากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นเก่าที่ต้องใช้ลูกเรือถึง 4-5 คน เทคโนโลยีภายในของ Hanuman Strike ถือว่านำสมัยสุดๆ ด้วยระบบควบคุมกลางแบบดิจิทัลที่สามารถสื่อสารกับหน่วยบัญชาการผ่านดาวเทียม และระบบวิทยุสื่อสารความถี่เฉพาะของทหารทำให้สามารถรับคำสั่งและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่ว่ารถถังจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อมีภัยคุกคามจากศัตรู เช่นการล็อกเป้าหรือการตรวจจับโดรนระบบ AI ภายในยังสามารถวิเคราะห์แนวทางการเคลื่อนที่ของศัตรูและแนะนำกลยุทธ์การหลบหลีกหรือโจมตีสวนกลับได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจอย่างยิ่งคือ ชิ้นส่วนมากกว่า 70% ของ Hanuman Strike ผลิตในประเทศไทยโดยฝีมือแรงงานคนไทย บริษัทในไทยที่มีความชำนาญทางด้านโลหะ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์เป็นผู้พัฒนาร่วมทั้งหมดและใช้ชิ้นส่วนทดแทนที่สามารถหาได้ภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยให้การบำรุงรักษาและซ่อมแซมในระยะยาวนั้นทำได้ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย การทดสอบภาคสนามที่ฐานทัพภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบว่า Hanuman Strike สามารถทำภารกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ การลุยผ่านพื้นที่ที่มีกับระเบิด หรือการวิ่งในภูมิประเทศแบบป่าดิบชื้น การบังคับรถนั้นนุ่มนวลและตอบสนองเร็วมาก ลูกเรือที่เข้าทดสอบต่างยกนิ้วให้กับความสะดวกสบายและความปลอดภัยภายในห้องโดยสาร ทั้งยังสามารถใช้ระบบกรองอากาศในกรณีที่ต้องเผชิญกับสงครามเคมีหรืออาวุธชีวภาพอีกด้วย นอกจากด้านการรบแล้วรถถังรุ่นนี้ยังถูกออกแบบมาให้สามารถใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนในยามภัยพิบัติ เช่นการลุยเข้าไปในพื้นที่ที่ถนนถูกตัดขาด น้ำท่วมหรือภูเขาถล่มเพื่อส่งอาหารยารักษาโรคหรืออพยพผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอนาคตทางกองทัพมีแผนจะผลิตแฮนูแมนสไตรเข้าประจำการในกองพันรถถังหลักทั่วประเทศ และอาจเปิดให้ประเทศพันธมิตรในภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วมซื้อหรือร่วมพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้างความร่วมมือทางด้านยุทธศาสตร์ ร่วมกันแฮนูแมนสไตรจึงไม่ได้เป็นแค่รถถังธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และเป็นหมุดหมายใหม่ของยุทธศาสตร์กองทัพในศตวรรษที่ 21 สุดท้ายนี้พวกเราที่คาเวิลขอยกย่องแฮนูแมนสไตรว่าเป็นหนึ่งในผลงานทางทหารที่น่าภูมิใจที่สุดของคนไทย ไม่ใช่แค่เพราะความแรงความล้ำหรือความเท่ของมันเท่านั้น แต่เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อคนไทยมีความมุ่งมั่นและร่วมมือกันอย่างจริงจัง เราก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลกได้อย่างแน่นอน หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาเวิลของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดอัปเดตยานพาหนะสุดล้ำทั้งในไทยและต่างประเทศ